โอ้สวยสวยสวย <laughs> โอ้โห สวยจังเลย เยี่ยมค่ะ โอเค มิทำ heart เร็ว มา mini heart เร็ว mini heart mini heart อืมโอเค ดูหน้าใกล้ๆสิ หน้าสวยไหม ดูหน้าใกล้ๆสิ
เอาเนี่ยออกแล้วว่าไม่เอาแล้วนะ
โอเคค่ะ